สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขูสุคนสวัสดี เอฟ ซี ช่างน้อยพาเพลินนะครับผมนะครับ สวัสดีวันหยุดด้วยนะครับผมนะครับ ครับพี่น้องตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านพักนะครับมาอัปเดตบ้านใหญ่ของน้องนาริตะนะครับผม โอ้พี่น้องละ สวยงามหรูหรามากนะครับผมบ้านใหญ่นะครับใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้วแล้วนะครับผม ใกล้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูสระว่ายน้ำด้วยครับผมพาอัปเดตบริเวณบ้านนะครับผมแล้วก็จะไปที่คาเฟ่นะครับ บรรยากาศคาเฟ่นะครับผมโอ้น่าจะเป็นถังน้ำนะครับผม ถังน้ำถังน้ำ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับช่างใจยังกินเนาะ ครับผม ครับผมน้องครับ ช่างปูกระเบื้องนะครับใกล้เสร็จแล้วนะครับอันนี้เฮ็ดทางขึ้นใหม่ครับพี่น้องนะครับทางขึ้นใหม่นะครับผม มาได้ทางขึ้นหน้าบ้านด้วยครับ หรูหรามากนะครับบ้านบ้านใหญ่น้องนาริตะนะครับผม ทางด้านนี้ก็เฮ็ดบันไดกันพี่น้องบันไดขึ้นเท่ากันนะครับความใหญ่เท่ากันเลย อืมหรูหราหรูหรา ทางด้านนี้ก็เป็นหินนะพี่น้องหินที่ติดขอบนะครับติดขอบสระว่ายน้ำครับพี่น้องนะครับผมเจียขอบบ่ให้บ่ให้คมพี่น้องครับ เจียขอบบ่ให้คมนะครับผมนะครับเจียให้เป็นแบบว่า เวลาเล่นน้ำจะบ่คมครับพี่น้องนะครับประมาณนี้นะครับผม หิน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 นี่ที่เฮ็ดไอ้ติดขอบสระรอบรอบรอบขอบสระนะครับหินตัวนี้นะครับผมนะ ช่างเจียก็จะเรียงไว้ตรงนี้นะครับผม จะเรียงไว้ตรงนี้นะครับ พี่น้องมันดีพี่น้องครับผมมาเล่นที่ผิดแล้วพี่น้องนะครับมาเล่นดูที่นี่นะครับผม เบิ่งงานไถ่บอดน้ำครับพี่น้องนะครับ เมื่อคืนก็เล่นอยู่สมุทรปราการครับเมื่อคืนนะครับ คนเยอะมากนะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี เด้อนะครับ ไปดูสระว่ายน้ำกัน โอ้กว้างขวางมากนะครับบ้านใหญ่ของบอส กระเบื้องลายสวยมากครับกระเบื้อง สระว่ายน้ำ ช่างกับปูตั้งแต่เช้าเลยพี่น้องครับ ช่างปูตั้งแต่เช้านะครับ ตอนเช้าก็ลงปูนพี่น้องลงปูนเตรียมเทพื้นใหม่นะครับผมเทพื้นตรงสระเด็กนะครับผม นะครับ ตอนเช้าก็ลงลงปูนไว้ประมาณสิบสิบกระสอบนะครับผม โอ้ใกล้สุดแล้วใกล้สุดแล้วน่าจะพักเที่ยงกินข้าวนะครับผม แต่แต่ว่าว่าเดี๋ยวเที่ยงนะครับพี่น้องครับ แต่ว่าสร้างเพิ่นกินเขา เขาเศร้าเนี่ยเป็นเป็นข้าวเที่ยงข้าวเที่ยงเป็นข้าวแรงสินะครับผม ใกล้สุดแล้วใกล้สุดแล้ว ด้านในวันนี้น่าจะ น่าจะสุดอยู่ครับพี่น้องนะครับผมบ่สุดก็เหลือหน่อยครับพี่น้องเพราะเพราะว่ามันเหลือนิดเดียวเองเห็นไหม เหลือนิดเดียวเองนะครับ เป็นรูปเป็นร่างแล้วพี่น้องนะครับ สวยมากสวยมาก พอสุดแล้วก็ใส่ยาแนวได้ครับผมใส่ยาแนวด้านในนะครับ ครับพอเป็นร่องลึกนะครับร่องลึก ด้านนี้เพิ่นสร้างปูนมาจะได้เทเทตรงนี้ใหม่นะครับ เทตรงนี้ใหม่เทใหม่ปรับพื้นใหม่หมดเลยนะครับผมปรับพื้นใหม่หมดเลยนะครับ แล้วก็จะติด ติดกระเบื้อง ติดกระเบื้องตรงบันไดครับติดขึ้นมาติดขึ้นมาติดหมดเลยนะครับตรงด้านนี้นะครับผมตรงสปานะครับนั่นเป็นสปาพี่น้องนะครับ เวลานั่งก็จะนั่งหันหน้าไปตรงสระนะครับผมให้สปา สีใส่ข้างหลังครับพี่น้องมันโอ้ ผิดพลาดแล้วเป็นตา เป็นตางามนะพี่น้องเนาะนะครับผมเราหลุดแล้วชอบครับพี่น้องนะครับผมช่องในพาเพลินอัปเดตให้ดูทุกวันนะครับผมนะครับกดติดตามไว้ด้วยพี่น้องเด้อนะครับ พี่น้องไปไปดูตรงคาเฟ่กันดีกว่านะครับผม ครับผม บริเวณคาเฟ่นะครับผมลูกค้าก็เข้ามาแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยนะครับผมลูกค้ากะทิไลน์เนี่ยครับพี่น้องนะครับเป็นวันหยุดด้วยนะครับ เป็นวันหยุด หญ้าตรงด้านหน้าก็มีแม่บ้านเพิ่นรดน้ำทุกวันนะครับหญ้าตรงหน้าบ้านนะครับผมหญ้านะครับผมรดน้ำทุกวันอยู่นะครับ รดน้ำทุกวันเลยนะครับผม เด็กๆครับพี่น้อง เล่นของเล่น บรรยากาศคาเฟ่ครับพี่น้องครับ ก็แดดดีครับพี่น้องครับผมตอนนี้ก็เข้าสู่ฤดูเกี่ยวข้าวเต็มรูปแบบแล้วนะครับ ก็มันสิเป็นด้านหน้าแต่ละหม่องก็บ่บ่ซื้อกันพี่น้องน้องลองหม่องกับดำก้อนแล้วหม่องกับบ้านก้อนครับพี่น้องครับผมแต่ว่าก็เริ่มเกี่ยวไปแล้วแน่แล้วพี่น้องนะครับผม เริ่มเกี่ยวไปบ้างแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งรถเกี่ยวเกี่ยวเขาพี่น้องนะครับผมตรงด้าน หลังบ้านช่างน้อยนะครับกำลังรถเกี่ยวกำลังวุ่นๆๆเลยครับพี่น้องนะครับ เล่นคาเฟ่นะครับพี่น้องโอ้บังจอดรถพี่น้องนะดูที่จอดรถนะครับ ได้ได้ใช้บริการแล้วนะครับผมที่จอดรถ สุดยอดสุดยอดนะครับ บอสสร้างเท่ด่วนแล้วครับพี่น้องนะครับนะครับพี่น้องก็เป็นทั้งเสียพี่น้องเวลาลูกค้ามากอะไรเพราะได้จอดรถด้านนี้ครับผมนะครับโอ้จอดได้หลายคันนะครับจอดได้หลายคันนะครับผม จอดได้หลายคันอยู่นะครับผมต่อไป หน้าแรกเนี่ยครับเพชรกำแพงสุดไปผุนกับดินถมหมดเลยพี่น้องจอดเต็มเลยครับผมนะครับ บอสว่าจะดูด ดูดน้ำออกจากสระแล้วก็จะถมสระนี้นะครับผมนะครับ คาดว่าหมดจอดรถคือสิว่าบ่อื้อดอกพี่น้อง รถที่จอดรถเยอะมากนะครับผม นะครับ ครับพี่น้องมาอัปเดตนะครับผมบริเวณคาเฟ่นะครับผมนะครับบริเวณคาเฟ่ โอ้คุณนะมวนเสยคุณนะคุณนะ เด็กๆลูกค้ามาใช้บริการด้านบนเด็กๆก็มาเล่นของเล่นทาครับพี่น้องนะครับ ครับผมตอนนี้ก็ฮอดฤดูเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องนะครับผม ตอนนี้ก็ถึงฤดูเกี่ยวข้าวแล้วนะครับผมนะครับด้านหน้าก็รถกำลังเกี่ยวพี่น้องจุมือเฮ็ดหน้าเฮ็ดหน้างานพี่น้องวานแล้วก็เกี่ยวเลยนะครับ ย่ามวานกับรถไถปันละวานเลยครับผมย่ามเกี่ยวกับรถเกี่ยวครับเอาใส่รถไปขายเลยครับพี่น้องซุมือสบายด้วยไงเนาะ <laughs> สบายครับ โอ้พี่น้องแล้วเหลืองอารามเลยพี่น้องข้าวเหลืองอารามเต็มทุ่งนาเลยนะครับ เหลืองอลามเลย เขางามพี่น้องให้นี่เขางามงามครับ ข้าวสวยมากนะครับผมเห็นปะนะ ข้าวสวยมาก เหลืองอลามเลยนะครับ รถเกี่ยวนะครับกำลังออกทำงานพี่น้องช่วงนี้ครับ รถเกี่ยวกำลังออกทำงานนะครับผม เกี่ยวแล้วก็จะใส่รถกระบะพี่น้องขี่เขาอำเภอนะครับพี่น้องขายพี่น้องมันนะครับ แต่ว่าเขาซุ่มใดเขาเสียไว้จะกินกับตากก้อนพี่น้องตากประมาณสามสามแดดพี่น้อง ตากสามแดดแล้วก็จะเอาขึ้นเหล่าพี่น้องมันเนี่ยนะครับ เกี่ยวกำลังลุยนะครับรถเกี่ยวกำลังลุยเลย เขางามพี่น้องเขางามนะครับข้าวเหลืองเต็มเลยครับผม งามเขางาม หอม หอมกินเข่าพี่น้องหอมกินเข่าหอมกินต่อเฟี้ยงพี่น้องหอมห้อยๆ ครับ นี่ก็เปียนะ เห็ดเอาไปเห็ดแนวเป่าพี่น้องเห็ดแนวเป่านะครับ เห็ดแนวเป่าเห็ดบักปี้ เอ้ยไปเห็ดบักปี้ให้ลูกชายก่อน เรื่องเต็มทุ่งนาเลยครับ โอเคนะครับพี่น้องเนาะนะครับผมคลิปนี้กับประมาณนี้ครับพี่น้องมาอัปเดตนะครับบ้านแสงทองฟินแลนด์นะครับผมแล้วก็มาเบิ่งรถเกี่ยวเข่าพี่น้องแล้วรถเกี่ยวนวดข้าวนะครับผมถึงฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วนะครับผม นะครับเริ่มแล้วนะครับ ตอนนี้รถเกี่ยวก็เริ่มลุยงานแล้วนะครับ รถเกี่ยวเกี่ยวเขาออกก็จะมีรถรถอัดฟางพี่น้องรถอัดฟางนะครับผมมาอัดต่อนะครับผม รถอัดฟางมาอัดแล้วก็เอาฟางไปขายเป็นก้อนเป็นก้อนนะครับผมนะครับ ครับพี่น้องขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี เด้อที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องขอบคุณ เอฟ ซี ที่เป็นกำลังใจให้ช่องช่างน้อยพาเพลินนะครับผม ขอบคุณครับพี่น้องคุณฟังคุณกับสิ่งที่เกี่ยวกันพี่น้องนะครับ ให้นี่เกี่ยวแล้วแล้วให้นี่เกี่ยวเสร็จแล้วนะครับให้นี้นะครับผม มาถามมึงหนูพี่น้องนะครับหนูนานะครับผม ถ้าอยากกินขัวหนูนะครับเริ่มมาถามยงว่าได้หนูบอส่วนมากรถเกี่ยวเนี่ยที่ได้หนูนะครับผมเวลาเกี่ยวเขาไปหนูก็สิแล่นพี่น้องครับที่ได้หนูหลายครับผม คิดอยากกินขัวหนูก็เลยมาถาม ไอ้รถเกี่ยวเพิ่นนะครับพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องคลิปนี้ขอขอบคุณคุณ เอฟ ซี เด้อที่เขามาติดตามรับชมขอบคุณ เอฟ ซี ที่เป็นกำลังใจให้ช่องช่างน้อยพาเพลินนะครับผมจุดนี้ขอกล่าวว่าโชคดีไม่ใช่ลำรวยสวัสดีครับ